วันนี้เราจะมาทำข้าวไข่ข้นกันนะครับ ไข่ข้นพริกไทยดำ ใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับ แล้วก็พริกไทยป่น หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ รสชาติจะออกกลมกล่อมไม่เค็มนะครับ พริกไทยดำ พริกไทยป่น ให้รสชาติร้อนแรงนะครับ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ก็ตั้งกระทะร้อนๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เทไข่ลงไปนะครับ ไข่เราตี ตีเสร็จแล้วก็เทลงไปนะครับ เอาทัพพีนะครับ ค่อยๆคนนะครับ คนให้เข้าๆจนมันเริ่มจะแห้ง ไม่ต้องแห้งมากนะครับ ให้มันเป็นแบบคล้ายๆลาวานะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็เอามามาโปะข้าวนะ มาโปะข้าวนะครับ โปะข้าวกินร้อนๆเลยนะครับ เราก็มานั่งกินนะครับ กินกับข้าวร้อนๆนะครับ อร่อยมากนะครับ อันนี้เป็นเมนูสุขภาพนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับ ให้รสชาติที่อร่อยนะครับ